ครับ
รางวัลอะไรเอ่ยที่เราได้รับ
อ๋ออันนี้เราได้รางวัลขวัญใจชาวแคสครับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกของเน็ตกับเจมส์เลย
อ่า ครับผม ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆชาวแคสแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยกันโหวตให้เราได้รางวัลนี้ด้วย ถือว่าเป็นรางวัลที่ถือว่าจะพูดไงดีอะ ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงาน
ใช่ครับผม
เราแบบว่าแต่งตัวมารับรางวัลเลยไหมวันนี้แบบว่าอลังมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผมก็จริงๆเป็นการแต่งตัวที่เหมือนกับไม่ค่อยเห็นในเจมส์แต่งครับผมก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้เห็นชุดแล้วก็เหมือนกับเซอร์ไพรส์กับมันแล้วก็เหมือนกับพี่ๆก็จะได้เห็นเหมือนกับสไตล์ใหม่ๆของพวกเราด้วยครับผม
จริงๆแล้วคือมันคือธีมอะไรไหมคะวันนี้
เป็นธีมอะไรเหรอ
เป็นธีมอะไรเหรอครับ น่าจะเป็นธีมแบบ ดูยังไงดีอะ
ดูไอเหมือนกับ
คือแบบว่าเขาไม่ได้บอกธีมมาไงแต่แบบว่าเหมือนเขาแบบจับแบบตามความเหมาะสมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
แต่แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะแฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันมากเลยชุดนี้
ฮะ
อ๋อ แฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันมากเลยธีมนี้ ขอบคุณนะครับผมเพราะว่าพวกเราสองคนก็ไม่เคยแต่งจริงๆแบบเนี้ยครับผมแต่อาจจะร้อนหน่อย <laughs> ไม่หน่อย
เรา
แต่ก็ชื่นอกชื่นใจนะได้รางวัลกันไป
ครับผม
ใช่ครับผม
คิดถึงคิด ด้วยความว่าจริงๆแล้วว่าปีนี้ศิลปินดาราก็เยอะมากแต่เราก็เป็นขวัญใจเลย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ก็
จริงๆมันก็แบบเกินความคาดหมายเราเนาะเพราะว่า คือเราอยากจะบอกว่าแบบทั้งอุตสาหกรรมของเพลงหรือว่าของศิลปินหรือว่าของซีรีส์อะณตอนนี้มันแบบ มันคือมันไปไกลมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็มีนักแสดงที่แบบ มีฝีมือ มีความสามารถเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขอบคุณทางแคทมากๆนะครับผมที่มองเห็นเราด้วย แต่เราก็อยากจะบอกว่าก็ไม่ได้มีแค่เราเนาะมีแบบหลาย ๆ คนมาก ๆ ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับผมที่มีความสามารถแล้วก็เก่งมากๆด้วยก็อยากจะให้ support เขาทุกคนด้วย
ครับผม
เราอยากจะขอบคุณอะไรกับแฟนๆบ้างไหมเอ่ย
ก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับทุกคนเลยทั้งเหมือนกับที่เพิ่งรู้จักเน็ตเจมส์หรือว่า รู้จักมานานแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกการ support ทุกคนเลยเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าถ้าไม่มีพี่ๆก็จะไม่มีเน็ตเจมส์ในวันนี้นะครับผมก็จะบอกว่าพวกเราสองคนก็คือขอบคุณมากๆแล้วก็รักมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนี้เราต้องมีอะไรตอบแทนแฟนๆไหมคะจะมีอะไรตอบแทนแฟนๆไหม
จริงๆมีแน่นอนครับผมก็คือจริงๆมีแฟนมีตที่ไทยแน่นอนครับผมแต่ว่าพวกเรายังไม่ขอประกาศว่าวันเวลาเมื่อไหร่ครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับผมเพราะว่าเน็ตเจมส์ก็กลัวพี่ๆแฟนคลับคิดถึงก็เลยรู้สึกว่าจะรีบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นได้ครับผม
อันนี้จำกัดคนนะคะว่าจะกี่คน
ไอ้นะครับ
กี่คนนะแฟนคลับที่จะแฟนมีตอ่ะ แฟนมีตคิดว่าจะ
ใหญ่แค่ไหน
ประมาณเท่าไหร่
โอ้ยก็
กี่หมื่นดี
ได้โอ้ยพี่ๆจะมากันหรือเปล่าถ้าเป็นหมื่นนะพี่
เอาสัก1,000
อ่ะก็ประมาณเอเวอเรสต์1,000แล้วกันครับผมก็อยากให้ feel แบบอบอุ่นกันด้วยครับผม
save ไว้ก่อนเดี๋ยว
ใช่ save ไว้ก่อนเพราะจริงๆเราก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นครับผม
จริงๆแล้ว เตรียมตัวยังไงบ้างคะเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไง
เตรียม ตัวเป็นยังไงบ้างจริงๆอ่ะเราก็คุย performance กับ คุณครูสอน performance เรียบร้อยแล้วว่าอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ว่าเราก็คุยแล้วว่าเขาอยากจะทำเพลงอะไรหรือว่าเราสองคนอยากทำเพลงอะไรก็เหมือนกับให้เสนอเขาไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไปคุยกันอีกทีครับผม
ใช่ครับ
ก็คือบนเวทีก็จะมีความพิเศษหลากหลายเลย
ก็ขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับผมเพราะจริงๆเดี๋ยวถ้าผมพูดหมดอ่ะเดี๋ยวจะโดนดุ
ไม่ใช่เราดูนะ
ไม่เอาดุนะทางออฟฟิศอยู่ดุครับ
แต่เป็นภายในปีนี้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปีนี้
ปีนี้แน่นอนครับผม
พอบอกเดือนได้ไหม
ฮะ บอกเดือนได้ไหมก็น่าจะตั้งแต่เดือนนี้ถึงเดือน
เดือนไหนนะ
12กันครับ
ครับผมพี่เราดีกว่า
แฟนๆจะได้เตรียมเก็บเงินไง
อ๋อไม่ครับผมก็ จริงๆเราอยากจะบอกว่าเก็บตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ <laughs> ใช่ครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวมีแน่นอนครับ
เร็วๆนี้ก็คือจะประกาศแน่นอนว่าที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ครับผมแต่ก็ยังไม่บอกว่าแบบเดือนไหนหรือว่าช่วงไหนอะไรอย่างงี้
แขกพิเศษล่ะคะแขกรับเชิญเริ่มดีลหรือยัง
แขกรับเชิญก็จริงๆเราก็มีคิดอยู่เนาะว่าแบบเราอยากจะแบบเอาใครมาหรือว่าเราอยากจะจัดโชว์แบบไหนให้แบบมันแตกต่างจากหลายๆโชว์ที่เราเคยโชว์มาแล้วอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
ขออุบไปก่อนดีกว่า
ขอบคุณมากนะครับผม
ตั้งใจโชว์กี่ชั่วโมง
ฮะ
ตั้งใจจะโชว์กี่ชั่วโมง
รวดเร็วนะครับ
สัก3 วันอย่าง เงี้ย
3 วันเลยเหรอน้อยไปหรือเปล่า
Happy Birthday นะครับ Happy นะครับผมเข้าครบปีที่
พูดเล่นอุ้ยน้อยไปแล้วเหรอ
17แล้วนะครับ
โอเคครับผมก็รับรองเลยครับผมว่าสนุกแน่ๆใช่ครับ
ปีหน้าต่อไปก็ 18 นะครับปีต่อไปก็
เดือนไหนนะคะ
19 นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับทำงานทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็
ยัง ไม่ได้บอกไม่ได้
จะเป็น
ขอให้เป็นนิตยสารนะครับที่อยู่คู่ชาวไทย
คิดว่าอยากจะเป็นธีมประมาณไหน
ก็จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่า
นะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
คือความชอบของเรามันต่างกันใช่ไหมครับก็
ที่ เชิญผมมาร้องเพลงในวันนี้นะครับผม
คือก็ถ้าเผื่อส่วนตัวคนที่ติดตามเจมส์กับเบสอย่างเงี้ยเจมส์ก็จะชอบร้องชอบเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณแน่นอนหลายๆท่านครับ
ส่วนของพี่เนี่ยก็จะชอบแบบเกี่ยวกับการ acting หรือว่าแบบศาสตร์อะไรบางอย่างก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันจะเกิดมาแบบไหนอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากเลยฮะ ขอบคุณฮะคุณ
ลักษณะ
เอาละทุกท่านครับเราเหลืออีก
ฝั่งโน้นดูเกรงๆนะคะ
ดูเกงดูเกง
2 รางวัลเท่านั้น
อะไรนะครับผม
ฝั่งโน้นดูเกรงๆนะคะ
นะครับ
ไม่เก่งครับผมเดี๋ยวมันจะหลุดทุกอย่างครับผม
กลัวหลุด spoil
และรางวัลที่เราจะประกาศกันต่อจากนี้ไปนะครับเป็นรางวัล
กลัวหลุดงั้นเดี๋ยวชวนแฟนๆหน่อยค่ะใกล้จะเปิดบัตรซื้อบัตรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็จะบอกว่า
Couple of the Year นะฮะซึ่งรางวัลนี้ได้จากคะแนนโหวตของแฟนๆเพื่อมอบให้กับคู่ partner ที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับ
คือ ก็ฝากทุกคนเหมือนกับ เตรียมตัวสำหรับแฟนมีตพวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็จะบอกว่าคือวันเวลา อะไรจะรีบบอกให้เร็วที่สุดครับผมก็ขอแบบขออู้ไว้อีกนิดนึงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนถ้าสะดวกมาก็อยากให้มากันเนาะ
ได้กรี๊ดจนเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องนะฮะ และรางวัล Couple of the Year มี
ใช่ครับผม
พี่ถามนิดนึงสิ
รายชื่อผู้เข้าชิง
ครับ
จะมีโอกาสเอาน้องแมวของเรามาแบบว่า fan meet มาขึ้น
ดังนี้ฮะ ผู้เข้าชิงคู่ แรกคือซีนุนิวครับ
เวทีบ้างไหม
จริงๆอะผมก็อยากนะผมอยากจัดแฟนมีตของน้องจูจูแต่ว่า
ฟรีนเบคกี้ อิงฟ้าชาลอต
ไม่รู้น้องเขาจะ
บอสโนอึล
ชอบหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ก็แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับเข้ากับคนได้มากขึ้นแล้วครับผมใช่ก็ถ้าทางผู้ใหญ่
แกงฟรีนและจุงดังนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Couple of the Year
เกี่ยวกับแมวอย่างงี้ก็เข้าได้นะครับผม เข้าได้ครับ
เราเข้ากับเจมส์ได้หรือยัง
ได้แก่
ฮะ
แล้วน้องแมวเข้ากับเจมส์ได้หรือยัง
เจมส์อาจจะเข้ากับแมวไม่ได้ <laughs> แพ้แมวไม่ได้
แพ้แพ้คน
ขอแสดงความยินดี
ได้ครับผม
อ่ะให้แฟนๆฝากติดตามเรื่องของเราหน่อย
กับ ฟรีนเบคกี้
อะไรนะครับ โอเค ต้องแฟนๆฝากติดตามเรา
ครับผมก็แฟนๆนะครับผมถ้าใครคิดถึงพวกเราสองคนนะครับผมก็สามารถติดตามย้อนหลังดูได้อย่าเล่นกับนนท์นะครับผมสามารถ
ต้องบอก เป็นของคู่
ย้อนหลังได้ที่มันดี Channel นะครับผมแล้วก็ uncut ที่ไอซีครับผมแล้วก็พวกเราสองคนยังมีพี่เจตคนกลางต่อครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากซิงเกิลของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็คือไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอครับผมแล้วก็ซิงเกิลเดี่ยวของเจมส์ด้วยก็ เพลง Play Game ครับขอฝากด้วยนะครับ